ครับพบกับดุ๊กอีกแล้วนะครับกับช่อง KNOW Name ครับผมวันนี้ดุ๊กมากับ Fortuner สวยๆคันหนึ่งก็ด้วยความที่ว่าช่วงปลายปีนะครับซึ่งเป็นหน้าหนาวของประเทศไทยเนี่ย สมาชิกหลายๆท่านก็อยากได้รถไปเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานก็แล้วแต่สัมผัสอากาศเย็นกันนะครับอยากได้รถใหญ่หน่อยขับเคลื่อน4ล้อได้ด้วยก็ดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เจ้านี่ตอบโจทย์นะครับวันนี้ดุ๊กมากับ Fortuner Sigma 4 นะครับเครื่อง 2.8 รถปี 2016 นะ แน่นอนแหละช่วงนี้เรายืนหนึ่งเรื่อง Toyota เนาะก็มีสมาชิกให้หา Camry ให้เยอะแล้วก็เลยสอบถามเรื่อง Fortuner เข้ามาเยอะพอสมควรเจ้านี่ก็เพิ่งมาใหม่ก็เลยรีบมารีวิวกันคันนี้เป็นรถปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นะครับ คันนี้ก็แน่นอนครับ Fortuner เนาะ ยืนหนึ่งเรื่อง PPV บ้านเราเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วอ้าว PPV เนี่ยมันแตกต่างจาก SUV นิดหน่อยนะ PPV มันมาจากคำว่า Pick Up Passenger Vehicle นะครับก็คือเป็นรถที่ แปลงนะครับหรือใช้พื้นฐานจากรถกระบะเพื่อที่จะมาทำให้เป็นรถทรง SUV นะครับอย่างเจ้านี้ก็เป็นรถ 7 ที่นั่งนะฮะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันบ้างนะครับว่า เจ้า Sigma 4 คันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ครับเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่า สวยๆแบบนี้ออปชันฟังก์ชันเป็นยังไงนะครับนี่ Sigma 4 คันนี้ไฟ Daylight เป็น LED นะครับผมแล้วก็ เป็น LED Projector เรียบร้อยแล้วด้วย อย่างที่เราทราบกันดีว่าไฟมันสว่างมากถ้าสมมุติเจ้า Fortuner ตามหลังนะครับก็คันนี้ไฟสว่างจริงมองเห็นทางได้ชัดเจนแล้วก็ปลอดภัย แล้วเจ้านี่เขามีปุ่มปรับความสูงไฟหน้าด้วยนะมันจะได้ไม่แยงตาคันข้างหน้านะครับ ไฟตัดหมอกโอเคนะฮะแล้วก็ กันชนหน้าชายล่างสวยๆนะครับ เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล 177 แรงม้าแรงบิดก็ประมาณ 420 นิวตันเมตรอัตราสิ้นเปลือง เอาโดยเฉลี่ยแล้วกันเนาะ ใช้งานในเมืองนอกเมืองก็ 14 โลลิตรนะครับโดยเฉลี่ยจริงๆนอกเมืองได้มากกว่านี้ในเมืองก็น้อยกว่านี้นะฮะ ตรงนี้มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะครับนะในส่วนของตัดหมอก ล้อเดิม มากับ 265 60 นะครับ ยางขอบ 18 ยางคันนี้เป็นยางปี 17 นะครับ ยังใช้ได้อีกระยะหนึ่งอีกสักพักหนึ่งก็ต้องเปลี่ยน แต่ตอนนี้ดอกมันยังเต็มอยู่เนื้อยางยังดีอยู่นะครับ บันไดล่างจากโรงงานนะครับ แข็งแรงทนทาน น้ำหนัก 80 กว่าลุกขึ้นไปขย่มไม่โยกโอเค ไฟเลี้ยวมาอยู่ที่กระจกข้างเรียบร้อยนะครับ มีแร็กหลังคาให้ด้วยเผื่อเอาไปติดเต็นท์ เผื่อใส่แร็กซ้อนแล้วใส่ของนะฮะ กุญแจตรงนี้นี่จะมีปุ่มนี้ด้วยเห็นไหมฮะ เป็น smart key แล้วนะครับ สำหรับ Fortuner โอเค สวยๆ แต่ที่สำคัญนะครับ คันนี้ด้วยความที่ว่า Fortuner เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องอาการโคลงตัวเยอะในความเร็วสูงถูกไหม เจ้าของเดิมเขา ไปแต่งช่วงล่างมาใส่ชุด Profender เดี๋ยวขออนุญาตก้มให้สมาชิกดู นะครับ นี่ ยกมาทั้งยวงก็หลายหมื่นอยู่นะฮะ ลองขับดูแล้วหนึบขึ้นเยอะครับ มาในส่วนของด้านหลังไฟท้าย แบบ LED ลายอย่างกริบๆเลยนะครับ คิ้วโครเมียมโลโก้ Fortuner Badge 2.8 นะฮะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น Badge Sigma 4 นะครับ ข้างล่างก็เป็นยางอะไหล่เนาะเหมือนที่ก้มให้ดูเมื่อกี้นี้นี่ ปลายท่อไอเสีย ปรับให้งุ้มลงล่างมาเจ้าของทำไว้นะครับ ฝาท้ายคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า มีกล้องมองหลังมาให้เราด้วยนะครับ เบาะแถว3เป็นแบบแขวนแบบนี้นะ ไม่ได้ใช้ก็จะแขวนแบบนี้แต่ถ้าใช้ก็เอาลงมานะครับข้างล่างแบบนี้ แถว3เนี่ย ขออนุญาตใช้คำพูดว่าเหมาะสำหรับเด็ก ผู้ใหญ่นั่งเมื่อยนะฮะ แล้วก็มันปรับนอนได้ด้วยนะ แล้วพอมีแถว3แบบนี้ใช่ไหมเบาะแถว2เนี่ยเขาก็ปรับเอนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวดุ๊กจะไปสาธิตให้ดูกันนะเดี๋ยวไปดูในตัวรถกันครับ ครับในการเข้าตัวรถเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็น Smart Entry ใช่ไหม Smart Key เนาะเราก็แค่ จิ้มปุ่มตรงนี้อันนี้ดุ๊กล็อกรถให้ดูก่อนนะกระจกข้างเขาก็จะพับนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราจะปลดล็อกแล้ว มาจับแล้วกดอย่างนี้นะฮะ เราเปิดประตูได้แล้วนะครับ รัศมีเขาก็จะประมาณ2เมตรไม่เกินนะเมตรครึ่งถึง2เมตรนะครับผมโอเค ด้านข้างนะครับ ตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกพับกระจกนะครับ แล้วก็ปุ่มล็อกและปลดล็อก ช่องใส่ขวดน้ำใส่เอกสารนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้าง นี่อันนี้สำคัญมาก ปรับระดับไฟหน้านะฮะ ก็ปรับให้ต่ำสุดก่อนก็ได้จะได้ไม่แยงตาชาวบ้านเขา ปรับสูงขึ้นได้นะครับพอเวลาต่างจังหวัดปรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า มี auto start stop ให้ด้วยนะครับเพื่อความประหยัดน้ำมันนะครับ รถจอดหยุดนิ่ง ตอนอยู่เกียร์ D นะฮะเขาก็จะดับให้นะครับ ถอนเท้าจากเบรกแล้วก็ไปเหยียบคันเร่งเขาก็จะติดให้นะฮะ เปิดฝากระโปรงหน้า เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ นี่มีเป็น push start เรียบร้อย แล้วก็นี่เลยเพื่อความสะดวกสบายนะครับ เจ้านี่เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งในรถกันดีกว่า ร้อนมากๆเลยนะครับครับ เข้ามานั่งในรถแล้วกุญแจก็เป็นแบบนี้นะครับ ล็อกรถ ปลดล็อก เปิดปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ส่งเสียงไว้หาตอนรถอยู่ที่ลานจอดเนาะ พกไว้กับตัวแล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลย ให้ดูหน้าจอนะฮะรถคันนี้ไมล์ 113,554 นะครับ รถปี 16.17 เนาะ 6 ปีก็ถือว่าเฉลี่ยปีไม่เกิน 20,000 นะกำลังดีนะครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ ด้วยสภาพที่มันค่อนข้างเอี่ยมมากเลยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มี Cruise Control มาให้เป็นการ Cruise ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเมนูต่างๆนะฮะ รวมไปถึงการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โหมดเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะฮะหน้าจอกลางเป็นทัชสกรีนนะ เดี๋ยวนิดนึงลืมบอกมี paddle shift ด้วยนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ มีโหมดการขับขี่ให้นะครับบอกให้เราเชื่อมต่อบลูทูธไม่เอาเราไม่เชื่อมนะครับเป็นทัชสกรีนมี navi ให้นะครับ audio ต่างๆ แอร์เป็นดิจิตอลควบคุมในส่วนของเครื่องปรับอากาศด้านหลังด้วยนะฮะ ถัดลงมา ช่องเสียบที่จุดบุหรี่ USB ปุ่ม traction control นี่ตัวควบคุม ความเร็วในส่วนของลงเขาอะครับ เขาเรียกว่า ปุ่มช่วยลงเขาขณะทางลาดชันนะโอเค แล้วก็นี่ครับ นี่ ขับเคลื่อน4ล้อ แบบ part time นะครับ เลือกได้ 2 high 4 high 4 low นะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ลุยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวแหละ ถัดมานะครับ เกียร์ออโต้6 speed นะ สามารถปรับเป็น manual ได้บวกลบได้นะครับ แล้วก็จอดเกียร์ว่างได้ด้วย ตรงนี้เป็นปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode นะครับ เลือกได้นะครับว่าจะขับแบบประหยัดประหยัดหรือขับเต็มกำลังของเครื่องก็ช่วยในการประหยัดน้ำมันนะครับ ตรงนี้ช่องเก็บของนะฮะ นี่มี2ช่องนะครับ แมนนวลก็ยังอยู่นะ ตรงนี้เป็น ไฟแต่งหน้าเขาก็มีให้ นะครับ ช่องเสียบเอกสารคือเขาเป็นรถที่ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับแล้วก็ดูแลง่าย ตามสไตล์ Toyota นะช่องที่เสียบแก้วน้ำนะครับ เบรกมือเป็นแบบดึง จริงๆดุ๊กชอบแบบนี้มากกว่าไฟฟ้านะมันเข้าใจง่ายดีอะไม่ซับซ้อน นะครับ ที่วางแขน มาพร้อมช่องเก็บของนะใหญ่พอสมควร ให้ดูความเนี้ยบ ของเบาะด้านหน้า สวยๆรอยยับแทบจะไม่มีใครได้ไปนี่เยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันรวมไปถึงการพับเบาะด้วยมันพับง่ายมากเลยนะ Fortuner รุ่นนี้เนี่ย ครับเรามาดูในส่วนของเบาะหลังนะครับการพับเบาะแถวที่2กันนี่เราจะเห็น ก้านอันนี้นะฮะเราก็แค่ งัดขึ้น นี่ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลองนั่งแถว3ให้ดูกัน เข้าออกไม่ยากนะครับ นี่ เข่าดุกชนพอดีนะครับแล้วก็หัวก็ชนหลังคาพอดีเช่นเดียวกันเพราะว่า เขาทำมาสำหรับเด็กเนาะเพราะฉะนั้นแถวที่3ฟันธงว่าเหมาะสำหรับเด็กนะครับเอาแล้วถ้าจะออกทำยังไงก็การเจ้าการเมื่อกี้นะฮะก็ ดึงปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ ง่ายมากนะฮะ เดี๋ยวลองนั่งเบาะแถว2กันดีกว่านะครับ ตอนนี้มานั่งเบาะแถว2แล้วครับผม นะครับ173แบบลุก ขาเหลือเยอะแยะนะฮะ ด้านหลังก็มี ที่หิ้วถุง นะครับ ช่องเสียบเอกสาร นี่ ที่เสียบจุดบุหรี่ช่องใส่ของจิปาถะแล้วก็นี่เลยครับสุดๆปลั๊กไฟ เปิดก่อน อึ๊บ หมดปัญหาการชาร์จแบต iPad Power Bank มือถือต่างๆนะครับ เบาะยังเนี้ยบมากๆนะฮะ แล้วก็นี่เลยที่ดุกชอบมากๆก็คือ ปุ่มปรับพัดลมแอร์หลังครับผมในแถว2แถว3เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องร้อน ด้านข้างก็กระจกเป็นออโต้ทั้ง4บานเนาะ นี่ใส่ของแล้วก็ช่องใส่ เอกสารแล้วก็ขวดน้ำเนี่ยเขาจะแอบอยู่นะเบาะมันบังอยู่นะครับ แล้วพอเวลาเรา เอาเบาะแถว3ลงใช่ไหมมันจะไม่มีตัวดันเบาะแถว2เพราะฉะนั้นเบาะแถว2มันปรับเอนได้นะครับ สบายมากๆลงไปถึงนี่ ที่วางแขน พร้อม ช่องเสียบแก้วน้ำนะครับ ถ้าจะขนของเยอะๆมันก็ทำได้รถมันใหญ่พับเบาะให้หมดเลย นะครับ หรือถ้าจะไป5คนขนของกำลังดี นะครับ7คนก็ระยะทางไม่ไกลมากหรือว่า ให้เป็น เด็กเล็กๆหน่อยอะครับนั่งหลังนะถือว่าโอเค รถสวยไฟก็ไม่ได้เยอะมาก โตโยต้ายอดฮิตดูแลง่ายเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เหมาะกับใคร แล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดนะครับแล้วก็ออปชันฟังก์ชันต่างๆนะฮะ ก็เนียบๆสวยๆแน่เจ้า Fortuner คันนี้เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกรูปแบบนะครับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับสามารถไปได้ สบายๆแน่นอนดูแลง่ายสไตล์ Toyota ประหยัดน้ำมันเพราะเป็นเครื่องดีเซลนะครับแล้วก็ยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์ก็เลือกไปขับ2ได้ขับ4ได้ลุยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะลุยกว่านี้ก็เปลี่ยนยางสักหน่อยหนึ่งนะ คราวนี้ มาดูถึงราคากันดีกว่าเจ้านี่ครับ Sigma 4 ปี 2016.17 เลขไมล์ 113,000 นิดๆราคา1 ล้านกับ 30,000นะครับ1 ล้านกับ 30,000สำหรับสมาชิก No Name กันเลยนะครับ สวยๆ ใหม่ๆ คลิปๆนะฮะสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับตามลิงก์ไลน์ที่เราขึ้นให้ไว้นะครับตาม QR code นะครับแอดตาม QR code ก็ได้นะครับหรือทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุดเร็วที่สุดเหมือนที่ลูกบอกทุกคลิปนะครับก็โทรมาได้เลยครับ น้องแอดมินรอรับสายอยู่ นะครับผม สวยๆอย่างนี้มีเข้ามาไม่บ่อยนะครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะอยู่นานเหมือนกับ Toyota สวยๆของเราทุกๆคันนะครับ สนใจอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับฝากข้อความทิ้งไว้ถ้ามีเราก็จะ จัดหามาให้แล้วก็รีบรีวิวให้นะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากช่อง No Name นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ครับผมพบกันคลิปหน้านะครับวันนี้ดุ๊กขอตัวครับสวัสดีครับ